สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับกรณีวัดสิงห์นี่ยังเป็นที่โจทย์ขานกันอยู่นะครับ เรื่องราว
ครับผม
ครับสวัสดีครับเรื่องราวเป็นอย่างไรจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากวัดมาโรงเรียนอย่างไรเราไปถามท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิงห์ครับคุณดร.บุญญพงศ์โพธิวัฒนัทครับสวัสดีครับท่านผอ.บุญญพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
ชัดเจนนะครับชัดได้ยินชัดเจนนะครับ
ครับครับก็ครับผม
ครับครับ ครับหายตกใจแล้วยังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็โอเคครับดีขึ้นครับ
ครับ
ดีขึ้นแล้วครับผม
ครับ ตอนนี้ที่มีการย้อนกลับไปเหตุการณ์ไป ท่านได้เรียนถามท่านเจ้าอาวาสไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์เพราะว่ามีข่าวกระแสช่วงวันนั้นสับสนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆทางโรงเรียนทางท่านผู้อำนวยการทางครูนี่ได้ไปต่อว่าต่อขานคนที่เขาจัดงานบวชหรือว่ามันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนครับ
ก็คือจริงๆแล้วเราไม่รู้เรื่องมาก่อนครับ
ครับ
แล้วก็วันก่อนท่านเจ้าวาดเนี่ยได้มาแจ้งหรือว่าได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปเยอะแล้วครับว่า
ครับ
ทางวัดเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการทุกเรื่องแม้แต่การสั่งให้งดใช้เสียงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นทางท่านเจ้าวาดเป็นผู้ไปสั่งเอง
ครับ
แต่ความเข้าใจผิดก็คือเกิดจากการที่ว่าคิดว่ามาจากการสอบ
ครับ
ของนักเรียนครับ
ครับ ความจริงวันนั้นเนี่ยมีการบวชสองชุดใช่ไหมครับเห็นว่าเช้าก็มี
ใช่ครับท่านใช่ครับมีบวชเช้ากับบวชบ่ายครับ
ครับ ตอนเช้านี่มีส่งเสียงดังและมีการพูดคุยจากทางโรงเรียนไปสู่คนที่ก็จัดงานบวชนะครับ
คือในช่วงเช้าเนี่ย เวลาประมาณ 8:30 น.ครับ
ครับ
ทางผู้ปกครองเนี่ยได้โทรมาแจ้งว่า
อืม
มีเสียงดังรบกวนเนื่องจากว่า ผู้ปกครองเนี่ยจะอยู่ด้านล่างของอาคาร
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงก็เลยโทรมาแจ้งว่าขอความร่วมมือ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยคือทางฝ่ายวิชาการเนี่ยก็ได้ไปประสานกับทางเจ้าอาวาสวัดครับ
ครับ
แล้วก็ทางเจ้าภาพก็ให้ความร่วมมืออย่างดีครับ
ครับ
ก็งดหมายถึงว่าลดระดับเสียงลงครับแล้วก็มีการบวชเป็นปกติครับ
ครับ ครับ เช้าก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาเพราะเหตุการณ์ตอนที่เกิดเรื่องจริงนี่มันเกิดขึ้นตอนกี่โมงครับผอ.
เหตุการณ์ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยที่เข้ามาที่ห้องของผมเนี่ยนะครับที่ผมตอนที่เข้ามานะครับเป็นเวลาประมาณสัก
ครับ
14:30 น.ครับประมาณนั้นครับ
ครับ ครับเกิดยังไงผอ.อยู่ที่ในห้องทำงานแล้วมี
ใช่ครับ
แล้วเข้ามาได้ยังไง
ใช่ครับจากการเดินดูสนามสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็มาอยู่ที่ห้องทำงานกำลังพูดคุยอยู่กับคุณครู
ครับ
สองท่าน
ครับ
แล้วก็เขาก็เข้ามาในห้องโดยที่ แบบ
อืม
มากันเยอะมากครับมากันเยอะมาก
ครับ เข้ามานี่เขาเข้ามาได้ไงประตูโรงเรียนเดินปิดอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ครับใช่ครับประตูปิดนะครับเขาก็จากใน กล้องวงจรปิดด้านหน้าโรงเรียนนะครับคือเขาก็มาเปิดประตูครับ
ครับ
แล้วก็ทำร้ายยามนะครับผม
อ๋อครับเข้ามาสักกี่คนครับช่วงแรกที่บุกเข้ามาถึงห้องผอเลยเนี่ย
ถ้าในห้องผมเองเนี่ยก็10 กว่ารายครับท่าน
โอ้เหลือ10 กว่าราย
ครับก็ล้อมโต๊ะไว้เลยครับ
มีอาวุธมีมีดไม้อะไรไม่มี
คือถ้าอาวุธเนี่ยผมไม่เห็นนะครับตอนช่วงนั้นนะครับก็มาต่อว่าต่อขานนะครับตอนแรกนะครับ
ครับ เขาว่ายังไงเขาต่อว่าต่อขาน
ต่อว่าต่อขานว่าเราเป็นคนไปสั่งให้หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็พยายามอธิบายว่าโรงเรียนไม่รู้เรื่องไม่รู้แม้กระทั่งว่าท่านมีบวชซ้ำไป
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อืมครับ
แล้วก็เกิดกรณีว่าคนที่เราคุยอยู่เนี่ยแต่อีกคนนึงก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเลยครับ
อืม เข้ามาทำอะไรกับท่านผอครับ
ก็ใช้ด้วยการ ชกนะครับชกเข้าที่ใบหน้าครับผม
ครับและครูอีกสองคนที่อยู่กับท่านผอล่ะครับ
ก็พยายามจะกันนะครับก็เกือบโดนทำร้ายเหมือนกันนะฮะแต่พยายามจะกันแต่ว่า
อืม ครับ
ก็ไม่ไหวอะครับเพราะว่ามากันเยอะครับมากัน10
ครับ
กว่ารายเลยครับ
เขามาเขารู้ว่าเป็นผอใช่ไหมเขารู้ว่าเข้ามานี่คือห้องผอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ในห้องผมเลยครับห้องทำงานครับ
อืมครับแล้วพอพูดกันไม่รู้เรื่องเขาก็มาชกหน้าท่านผอเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ
ก็พอชกใช่ไหมครับก็ยังมีการต่อล้อต่อเถียงอยู่หมายความว่าก็พยายามจะมาบอกเราก็พยายามอธิบายว่า
อืม อืม
เราไม่เกี่ยว
ครับ
เพราะว่าทางโรงเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้ไปสั่ง
ครับ
เขาก็ยังบอกว่าโทรศัพท์ไปสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ยังยืนยันว่าเราไม่มีครับโทรศัพท์
ครับ อืมครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยท่านเจ้าวาดนะครับท่านหลวงพ่อก็มาบอกเหมือนกันว่าไม่มีท่านยังยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่มีการไปแจ้งเลยในช่วงบ่ายนะครับ
ครับ อืม ครับอืม
เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าตอนบ่ายเนี่ยผมยังเดินดูอาคารก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ
ครับอืม
ที่เป็นการรบกวนกับนักเรียนนะครับ
ครับ ห้องสอบของนักเรียนนี่ติดอยู่กับห้องทำงานของผอเลยใช่ไหมครับ
อ๋อห้องสอบนักเรียนที่อยู่คนละตึกเลยครับ
อยู่คนละตึกเอาแล้วเขาเข้าไป
ห่างกันน่าจะไม่ต่ำกว่า400 เมตรนะฮะ
ครับแล้วเขา
300 เมตร400 เมตรครับตัวตึกนะ
ก็แปลว่า คนอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปที่ ห้องสอบของนักเรียนเหรือครับหรือว่ากลุ่มเดียวกัน
น่าจะกลุ่มเดียวกันแหละครับเพราะว่าหลังจากที่เขาทำร้ายผมแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ ออกจาก อะไรนะออกจากห้องผมไปนะครับเพราะว่ามันมีคนมาดึงมาอะไรไปนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
มันเกิดความรุนแรงแล้วครับ
ครับ
ตอนนั้นนะฮะก็มีคนมาดึงมาฉุดกันออกไป
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปที่ขึ้นอาคาร3นะครับ อันนี้ผมมาทราบทีหลังนะครับเพราะว่าผมเองก็กำลังปฐมพยาบาลอยู่ครับเพราะว่ามีเลือดเหมือนเลือดกำเดาไหลออกมาครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็โดนไป2 ครั้งนะครับ
อ๋อก็ไม่รู้ว่าเขาบุกเข้าไปถึงห้องเรียนที่นักเรียนสอบอยู่
คือน่าจะปลูกมาที่ห้องผมก่อนครับก่อนไปห้องนักเรียนครับ
ใช่ ใช่จากนั้นหลังจากที่ทำร้ายร่างกายผอแล้วเขาก็บุกไปที่ห้องที่นักเรียนแล้วก็ครูสอบอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
อาคาร3ชั้น2กับชั้น3ครับ
อืมครับกลุ่มเดียวกันนี่บุกเข้าไปและไปทำร้ายจริงบาดเจ็บสักกี่คนครูบาดเจ็บกี่คนและนักเรียนบาดเจ็บสักกี่คนครับ
คุณครูก็เป็นคุณครูคุมสอบนะครับที่บาดเจ็บก็ประมาณ5ท่านครับ
ครับและนักเรียน
แล้วก็นักเรียนก็10กว่าท่านนะครับที่
อืม
10กว่าท่านที่หมายถึงไปโรงพยาบาลนะครับส่วนบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยก็ไม่ได้ไปครับผม
ครับอืม อืม ครับอืมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักใช้เวลานานเท่าไหร่ครับกี่นาทีถึงจบลง
ก็น่าประมาณสัก30 นาทีครับ
โอ้เหรอใช้เวลาตั้ง30นาทีก็หมายความว่าป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นถึงครึ่งชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ครับ อ่าแต่ตอนนั้นทำยังไงผอพอรักปฐมพยาบาลเสร็จออกมาเห็นเหตุการณ์นี้หรือเปล่าครับแล้วเรียกความช่วยเหลือ
ออกมาก็ไม่เห็นนะไม่เห็นครับคือพอหลังจากที่ผมพยาบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
อ๋อครับอืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ พอไปถึงโรงพยาบาลก็มีนักเรียนที่บาดเจ็บตามมาอยู่เรื่อยๆครับ
อืมครับ
ณเวลานั้นก็ตกใจครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราคิดว่าเขามาทำร้ายเราอย่างเดียวแล้วก็
ครับ ครับ ครับอืม
กลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอืม
ไม่คิดว่าจะไปทำร้ายเด็กด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับมีการขอความช่วยเหลือจากตำรวจจากใครไหมครับช่วงนั้นตอนที่นักเรียนถูก
ก็มีครับก็มีครับก็คุณครูเราก็โทรไป
อืม
แจ้งทางสน.นะครับซึ่งขณะนี้ก็ตอนนั้นณเวลานั้นเราก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า
ครับ อืม ใช่ ใช่
ตอนนั้นผมไม่ทราบเหตุการณ์เลยครับเพราะว่าเมื่อโดนทำร้ายแล้วก็ถูกปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลครับ
ครับ พอมารู้อีกทีว่ามีการบุกเข้าไปทำร้ายนักเรียนและครูหลังจากที่ผอออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอครับ
ใช่ครับท่านเพราะว่าพอหลังจากออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมก็กลับมาที่โรงเรียนก็มาดูความ
อืม อืม ครับ
ดูสถานการณ์นะครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะมีทางเจ้าที่ตำรวจมาบ้างแล้วแล้วก็มี
ครับ อืม
มาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับครับผอสงสัยไหมว่าคนที่มาทำร้ายนี่เมามากินเหล้ามา อืม
ก็คือไม่ทราบว่าเมาหรือไม่แต่ว่าได้กลิ่นแอลกอฮอล์นะครับเวลาเข้าในห้องผมมา
ครับ ครับ
แล้วเขาก็มายืนใกล้ๆผมเนี่ยมันก็มีกลิ่นนะครับ
อืมพูดรู้เรื่องไหมพูดจารู้เรื่องไหมหรือว่า
ก็รู้เรื่องนะครับที่คุยกันเนี่ยคือคนที่คุยกับผมเนี่ยรู้เรื่องนะครับเราก็พยายามบอกเขาแต่เขาอะ
อืม ครับ
ไม่เชื่อในสิ่งที่เราบอกนะครับว่าเราไม่ได้เป็นคนทำ
อืม
แต่เขาคิดว่าเราเป็นคนทำครับ
ครับ ครับครับอืม
แต่ว่าไอ้คนที่ทำร้ายผมเนี่ยคือไม่พูดอะไรก็แบบจังหวะเผลอครับ
อืม ครับอืม แล้วทั้งหมดตำรวจณตอนนี้เนี่ยดำเนินคดีอยู่24คนใช่ไหมครับ
คืออะไรกรณีของเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยผมไม่ทราบเลยครับเป็นของทางเจ้าที่ตำรวจทั้งหมดเลยครับท่าน
ครับ อืม ครับถ้าที่เราติดตามข่าวก็คือว่ามี20คน แล้วก็ 4 คนเป็นเด็กที่ส่งไปสถานพินิจ
ครับครับ
แปลว่าอายุไม่ถึงอะไรทำนองนั้น
ครับเพราะว่ามาตอนนั้นก็ชุลมุนมากครับท่าน
อืม ครับ
เยอะอยู่ฮะ
ตอนที่เข้ามาในห้องของผอนี่ถึง20กว่าคนไหมครับ
ก็น่าจะ10 กว่าฮะคิดว่า10 กว่านะครับทั้งมีทั้งหญิงและชายอะครับ
อืมอืม อ๋อมีผู้หญิงด้วยอืมอืม
ครับดีครับดีครับ
ครับเดอเข้าเสร็จแล้วทำร้ายร่างกายผู้คนเสร็จแล้วก็กลับไปทำงานบวชต่อหรือเปล่าไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยครับท่านอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าพอออกจากเราออกจากโรงพยาบาลเรามาดูความเสียหายใช่ไหมครับ
เออ ครับ ครับครับ
แล้วก็เราก็ ไปต้องไปดำเนินการไปแจ้งความอะครับ
ครับ
ผมก็ต้องไปอยู่ที่โรงพักประมาณเกือบ3 ทุ่มอะฮะ3 ทุ่มกว่าเศษๆครับ
โอ้ครับครับ
ครับ
นักเรียนที่มาสอบทั้งหมดเท่าไหร่ครับวันนั้น
อะไรนะครับท่าน
นักเรียนที่มาสอบทั้งหมดสักเท่าไหร่ครับวันนั้น
อ๋อประมาณ200 กว่าคนครับเพราะว่ามันมีห้องสอบทั้งหมด14 ห้องครับ
โอ้ครับอืมครับ
ครับ
โรงเรียนวัดสิงห์นี่
แต่ที่เกิดเหตุก็ประมาณ 3 ถึง 4 ห้องนะครับท่าน
อ๋อครับโรงเรียนวัดสิงห์นี่ปกติใช้เป็นสถานที่สอบบ่อยไหมครับ
ก็เป็นสนามที่สอบประจำครับสำหรับการสอบของสทศนะครับ
อ๋อ ครับอืมฉะนั้นทำเป็นประจำอยู่
ครับเป็นการสอบประจำครับ
ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับท่าน
ที่ผ่านมาเคยมีกรณีที่วัดมีกิจกรรมมีงานบวชมีเสียงดังแล้วก็สอบก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันมีไหมครับ
มีประจำครับมีเป็นประจำครับแต่เราเนี่ยได้รับความเมตตาจากทางวัดแล้วก็ทางเจ้าภาพเสมอครับว่า
โอ้ อืม
ถ้ามันไม่รบกวนอะไรเนี่ยเราก็จะไม่ได้แจ้งอะไรไปนะครับแต่ถ้าเราแจ้งไปก็ได้รับความเมตตาก็คือก็จะลดเสียงหรืออะไรอย่างนี้ตลอดครับ
ครับ อืมครับและปกตินี่ไม่สอบก็เป็นโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นโรงเรียนมัธยมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเด็กๆผู้ปกครองไม่มีปัญหาเลยครับว่ามีกิจกรรมที่วัดและมีเสียงบ่อยๆเนี่ยคุณครูกับผอทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องเสียงครับ
คือชุมชนนะครับท่าน
ครับ
โรงเรียนเป็นของชุมชนชุมชนก็ดูแลโรงเรียน
ครับ ครับ
โรงเรียนก็ดูแลชุมชนวัด
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาดูแลโรงเรียนเพราะว่าพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นของวัดนะครับ
อืม ครับ
เราก็ดูแลกันอย่างเงี้ยครับวัดโรงเรียนชุมชนมาตลอดเวลา60 กว่าปีที่เราอยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาครับท่าน
อืม ครับ อืมอืมก็หมายความว่าถ้ามีเสียงเราก็ไปขอร้องก็จะ
ใช่ครับใช่
ก็เงียบลง ครับอืมและกิจกรรมของโรงเรียนก็ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับวัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับท่านใช่ครับท่าน
อืมครับและเห็นว่าเจ้าอาวาสท่านก็เป็นกรรมการของโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ท่านจะว่าเป็นกรรมการสถานศึกษาด้วยครับ
อ๋ออืมครับก็แปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับโรงเรียนไม่มีปัญหามาตลอด
ไม่มีเลยครับแม้แต่ชุมชนก็ไม่มีครับ
ไม่เคยมีปัญหา อืมครับดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยท่านผอ วิเคราะห์ยังไงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
<laughs> ผมว่ามันเป็นความเข้าใจผิดของบุคคลนะครับแล้วก็อาจจะเกิดจากการที่
ครับ
ดื่มอะไรหรือเปล่าหรือก็ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน
อืม ครับ
นะครับ
ครับอืม
ทำให้
อืม
เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
อืม ครับอืม
แต่ที่เรารู้สึกก็คือในส่วนตัวก็ ไม่ถึงไม่ได้โกรธเคืองอะไรนะครับเพราะว่าเรา
ครับ
พยายามทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้แต่เรา
อืม
รู้สึกเสียใจที่ไปเกิดกับเด็กนักเรียนนะครับท่าน
ใช่ใช่เด็กตกใจพอสมควรไหมครับ
<laughs> ตกใจครับท่าน
ครับคือเด็กที่มาสอบไม่ใช่เด็กของโรงเรียนนะมาจากหลายแห่งใช่ไหมครับที่มาสอบ
ใช่ครับการสอบของแกดแพดเนี่ยมันเป็นการสอบที่นักเรียนเลือกครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยเขาอาจจะเลือกสถานที่ที่ใกล้กับ
อืมอืม
ที่อยู่อาศัย
อืมครับครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยเลือกที่จะมาใช้สถานที่ของเราครับ
ครับปกติโรงเรียนนี่ก็ปิดมิดชิดใช่ไหมครับประตูก็ปิดมียามดูแล
ใช่ครับ
อืม
เรามียามจากองค์การทหารผ่านศึกครับที่ดูแลเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ครับ ครับอืม
อย่างวันนั้นก็มียาม2 รายครับ
ครับ
2 รายครับ
อืม ครับครับท่านเจ้าอาวาสว่ายังไงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับได้คุยกับผอหรือเปล่า
ท่าน ก็รู้สึกไม่สบายใจครับท่าน
ใช่
เพราะ
ใช่อืม
ว่าท่านเองก็บอกว่า
อืม
ท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ไปประกาศแล้วก็ไปอยากให้งดใช้เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าใช้เสียงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆจริงๆแล้วอย่างที่เรียนนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับท่าน
อืม ครับ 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 นั่นสิผมก็ได้ผมติดตามข่าวก็เห็นว่าทางโรงเรียนไม่ทราบเรื่องอะไรเลยแต่ว่าคนที่เขาจัดงานหรือคนที่มาทำร้ายเรานี่เข้าใจคิดว่าทางโรงเรียนไปร้องเรียน ข่าว
ครับใช่ครับ
ข่าวแรกๆถึงขั้นบอกว่าทางครูบางคนไปต่อว่าต่อขานซึ่งไม่จริงใช่ไหมครับ
ใช่ โอ้ไม่มีแล้วครับเพราะว่าคุณครูเราเนี่ย
อืม
ต้องอยู่ในสนามสอบอะครับเพราะการสอบแบบนี้ต้องอยู่ในสนามสอบตั้งแต่เวลา จนเริ่มต้นจนเลิกครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดต้องถูกเก็บหมดครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความ บริสุทธิ์ยุติธรรมในการสอบครับท่าน
ใช่ ใช่สอบนี่ตั้งแต่เช้าถึงกี่โมงครับวันนั้นตามตาราง
คือมันมีอยู่2ช่วงครับท่านช่วง
ครับ
8 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาเนี่ยหนึ่งวิชาครับ
ครับ
แล้วก็ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาอีกหนึ่งวิชาครับ
อืมครับ ช่วงที่เกิดเรื่องก็ใกล้จะจบสำหรับการสอบวันนั้นแล้วนะครับ
ก็ประมาณสัก 15 นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ
อืมครับแล้วทางกระทรวงศึกษาก็บอกให้ย้ายที่สอบแล้วก็ที่สอบไปวันนั้นผลเป็นยังไงเราเลิกไปเลยหรือสอบใหม่หรือยังไงครับ
คือในวันนั้นเนี่ยก็หลังจากที่เราเด็กเขาก็ มารวมตัวกันคือหมายถึงว่าคุณครูก็พามารวมตัวในจุดที่ปลอดภัยนะครับ
ครับ
แล้ว ทางสตสเขาก็บอกขอให้ ยืดเวลาในการสอบไปอีก30 นาทีครับ
อ๋อครับ
ครับก็เลิกเวลา 16:30 น.นะครับในวันนั้นนะฮะ
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ทางสสก็ มีมาล่าสุดก็คือ ถ้านักเรียนที่เพียงพอใจกับคะแนนที่ตัวเองสอบแล้ว
อืม ครับ
ก็จะไม่ต้องมาลงทะเบียนสอบใหม่ครับ แต่ถ้าไม่พอใจหรือว่าวันนั้นไม่ได้สอบเช่นเด็กนักเรียนที่บาดเจ็บนะครับ
อืม ครับ
ก็สามารถมาลงทะเบียนแล้วสอบใหม่ในวันที่ 5 มีนาคมครับ
อ๋อครับ
โดย
อืม
สรุปว่ามีการย้ายสถานที่สอบไปที่อื่นครับ
ครับก็ต้องทำข้อสอบใหม่สิครับ
ก็น่าจะเป็นข้อสอบอีกชุดหนึ่งครับคนละชุดกันครับ
อืมใช่ครับครับพอเกิดเรื่องนี้แล้วสังคมไทยก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางพูดถึง สภาพจิตความสำนึกความตระหนักของคนไทยต่างๆนานาพอคิดว่ามันเป็น กรณีศึกษาอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความบังเอิญที่ไม่ได้สะท้อนถึง มาตรฐานจริยธรรมความสำนึกของคนไทยเท่าไหร่มันเป็นกรณีโดดเดี่ยวเดี่ยวหรือว่ามันสะท้อนอะไรหรือเปล่าผอในฐานะเป็นนักการศึกษาด้วย
ครับก็ผมว่านะครับมันก็สะท้อนนะครับเพราะว่า
ครับ
คือนักเรียนเนี่ยโรงเรียนจากการศึกษาอย่างเดียวเราไม่ได้มีในส่วนของหน่วยกำลังใดๆนะครับ
อืม ครับ
โรงเรียนก็ มุ่งทำการจัดการศึกษาเพื่อกับเด็กๆเพื่อให้เป็นอนาคตของชาติที่ดีครับ
ครับ ครับอืม
ส่วนในเรื่องอื่นๆเนี่ยทางโรงเรียนก็ไม่กล้าที่จะไป
อืม
ดำเนินการนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยก็พยายามดูแล
ครับ
การสอบให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็
อืม
ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีครับท่าน
<laughs> ครับครับก็แต่ว่าคนทั่วไปมองเห็นเหตุการณ์นี้ก็ ต้องตกใจนะว่าเออทำไมต้องถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
ใช่ ครับ
ทำไมถึงไม่ถามเหตุถามผลก่อน
ใช่ครับครับ
แล้วก็มีคนมากจำนวนมากก็ถือว่าทำร้ายคนอื่นได้อย่างเงี้ยนะ
ครับครับท่านครับท่าน
แทนที่จะถามแทนที่จะเดินมาถามผอว่าผอไป ร้องเรียนอะไรหรือเปล่าเพราะผมจัดงานอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีการตกต่อเจรจาพูดจากันเลยใช่ไหมเข้ามาถึงปั๊บต่อว่าต่อขาน
ใช่ครับ
ก็ชกเลยใช่ไหมหรือยังไง
ครับท่าน
เออ
ก็คือผมพยายามอธิบายครับตอนที่เขามาหาผมนะฮะ
ครับ
ผมพยายามอธิบายแล้วว่าเราอ่ะทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ไปดำเนินการใดๆ
ครับ
ยังยืนยันอีกครั้งว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งอะไรใดๆกับทางวัดเลยในช่วงบ่ายนะครับในช่วงบ่าย
อืม ครับ อืม
แล้วก็เป็นการดำเนินการกิจกรรมในวัดซึ่ง
ครับ
โดยหลักการแล้วเนี่ยโรงเรียนก็ไม่สามารถไปสั่งการอะไรครับในวัดอยู่แล้วท่าน
ครับอืมครับปกติมีไหมไปขอร้องบ่อยๆไหมครับว่าส่งเสียงดังไปขอให้เบาหน่อยเกิดขึ้นบ่อยไหมครับ
ก็ไม่บ่อยครับท่านไม่บ่อยหรอกครับ
อ่าครับอืม
คือถ้ามันไม่จริงๆคือวันนั้นอ่ะมันเป็นการสอบระดับประเทศครับท่าน
ครับ
มันมีผู้ปกครองที่ ผู้ปกครองที่เขาก็
ใช่
มารอบุตรหลานนะครับที่มาจากที่อื่นถูกไหมฮะ
มาเฝ้า ใช่ใช่ ใช่
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเนี่ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยแจ้งมาหาเรา
อืมอืมอืม
พอแจ้งหาเราเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือทางวัดก็ให้ความร่วมมือทางเจ้าภาพก็ให้ความร่วมมือ
ครับ ครับ
ก็จบไปครับอันนั้น
ใช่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 ครับ
นะฮะ ส่วนตอนบ่ายเนี่ยเราอย่างที่ผมเรียนนะฮะผมตอนบ่ายประมาณบ่ายสองผมยังเดินดูอาคารเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงเราก็เลยไม่มีการแจ้งใดๆไงครับท่าน
อืมฮึ ไม่มีครับครับเพราะ
ก็ยังยืนยันว่าโรงเรียนไม่ได้ไปดำเนินการใดๆเลย
อืม ครับ
เหมือนกับที่มีข่าวออกมาว่าโรงเรียนไปต่อว่าต่อไม่มีทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีครับครับ และผอจะวางมาตรการในอนาคตป้องกันเหตุอย่างนี้ยังไงหรือเปล่าคุยกับท่านเจ้าอาวาสยังไงหรือเปล่า
คือในส่วนของเราเนี่ยเราก็ต้องดูแล บุคลากรแล้วก็นักเรียนของเราซึ่งนักเรียนของเรามีจำนวนมากครับท่าน
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับโรงเรียน
3,000 กว่าคน
3,000กว่าเลยเหรออ๋อใหญ่นะอืม
ครับ 3,200 กว่าคนนะครับ
ครับอืม
ซึ่งเราก็พูดคุยกันนะครับ ว่า จริงๆแล้วในมาตรการที่เราดูแลอยู่ขณะนี้มันก็คิดว่าพยายามรอบคอบที่สุดแล้วคือเราปิดประตูทุกประตูนะครับในการสอบเราก็ปิดทุกประตูอยู่แล้วเราก็พยายามที่ดูแลในประตูนั้น2 คน
ครับ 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 อืม
ซึ่ง ก็ต้อง ดำเนินการตาม
อืม
ขั้นตอนนะครับแต่ในส่วนอื่นเนี่ยเราก็ไม่กล้าแหละครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรเพราะว่าเราก็คิดว่าเราดูแลโรงเรียนดีที่สุดแล้วครับท่าน
ครับ ครับครับก็มีกรรมการของสถานศึกษาฉะนั้นกรรมการก็น่าจะต้องมีการพูดคุยถึงมาตรการเพราะมีทั้งวัดมีทั้งผู้บริหารโรงเรียนผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับกรรมการเนี่ย
มีหมดเลยครับท่านมีทั้งชุมชนมีทั้ง
อืม อืมอืมอืม
องค์กรที่อยู่ในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรที่มาอยู่ในเขตในกรรมการศึกษาของเราครับ
ครับอืมครับ <coughs> ก็คงจะคุยพูดคุยถึงว่าวิธีป้องกันอนาคตไม่ให้เกิดเรื่องอย่างนี้อีกเป็นอย่างไร
ครับท่านครับท่าน
อืม ครับมีไหมครับว่าถ้ามีกิจกรรมที่วัดมีพิธีต่างๆนานาเนี่ยจะรับรู้กันอย่างไรทางโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนจะรับทราบก่อนล่วงหน้าอย่างไรหรือไม่หรือว่าจะประสานกันยังไงครับ
ก็คงอนาคตคงต้องมาประสานใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นนะครับในมุมผมนะฮะ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาความเป็นจริงแล้วเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเราก็ประสานกันอยู่แล้วครับท่าน
อืมครับ
ประสานกันเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
เหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกินความคาดหมายจริงๆครับ
ใช่ใช่ใช่มีผู้เป็นห่วงครับคนที่ฟังเราอยู่ถามว่าท่านผอเจ็บมากไหมครับโดนอะไรบ้างครับ
ก็โดนใบหน้า2 ครั้งนะครับ
<laughs> เหรอ
ก็เป็นรอยนิดหน่อยครับท่านแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับ
เราเนี่ย ดีขึ้นแล้วนะกลับไปทำงานปกติแล้วนะครับ กลับไปทำงานปกติแล้วนะครับผอ
ครับทำงานตั้งแต่วันนั้นนะครับเสร็จก็ต้องทำครับเพราะว่ามันมีการสอบอยู่ครับท่านเพราะว่าเรายังเป็นหัวหน้าสนามสอบก็ต้องทำหน้าที่ต่อครับ
ใช่สอบอยู่ ยังทำต่อไปยังทำต่อไปครับก็ให้กำลังใจนะครับท่านผอครับและให้กำลังใจ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านสุทธิชัยครับ
พระตั้งสุขใจครับผมสวัสดีครับท่านผอบุญญพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ